สาธุบูชามหาโพธิ์พระ
ใส่เข้าไปใส่ได้อยู่ ใส่ใส่ใส่
ทั้งนี้ลูกมาทั้งผีแน่เพิ่นบ่ทันได้ใส่ทั้งผี
หอ สาธุข้าพเจ้าขอตั้งใจไหว้พระพุทธ
ออกคือเพิ่นบ่ทันได้ใส่
ท่านบริสุทธิ์สูงยิ่งกว่าสิ่งไหน พร้อมพระธรรมทั้งพระสงฆ์ทุกองค์ไตร ตั้งใจทำสมาธิโดยตรีตอง ในระหว่างที่ท่านกำลังใส่บาตรทั้งสองสองแถวนะครับแถวหนึ่งแถวสอง ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเพราะว่าบาตรที่หนึ่งเป็นบาตรปัจจัยและเงิน สำหรับปัจจัยที่ท่านจะใส่บาตรที่หนึ่งนั้นก็เตรียมปัจจัย หนึ่งบาทปัจจัยสอง ข้าวสารอาหารแห้ง ต่างๆที่ท่านได้เตรียมเอาไว้ ในระหว่างที่ทำในระหว่างที่ใส่บาตรไม่ต้องยืน
ใส่แกง
ไม่ต้องซ้อนมือกันให้เข้าแถวนะครับ ในระหว่างที่ใส่บาตรก็อย่า
ฝาแดงน้อยขาดฝาแดงน้อย
อย่าเพิ่งพูดคุยให้ตั้งจิตอธิษฐาน ทำบุญ ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบุพการีให้กับปิยชนให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับดวงวิญญาณที่มารอรับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเขา สำหรับนางฟ้าน้อยก็ไม่ต้องเดินเร็วนะลูกนะวิ่งห่างเหลือเกิน นางฟ้ามันจะสงสัยหิวนม นางฟ้าอย่าเพิ่งเดินเร็วเพิ่งเดินไปรอพระนะครับ วันนี้นางฟ้าและเทพธิดาและนางฟ้าและเทพบุตร สำหรับเทวดานี้สอง เทวดานี้สองตนนะครับ เทวดานี้ก็สองตน เทวดาก็ไว้เขาเป็นเหมือนกันเนาะ วันนี้เป็นวันดีเป็น ทวาร ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่าน พันเอกเวิร์นจำปาสา รอง ผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความสงบ มั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคุณนายท่าน และก็ได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจโทชาญชัยอินนารา ร อง ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอ ตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ท่านร้อยตำรวจเอก เอกรุ่งวิทย์ ท่านร้อยตำรวจเอกเอกรุ่งวิทย์พิพัฒน์โส ภากรรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานี ตำรวจภูธรเมือง อุบลราชธานี ท่านร้อยตำรวจโทสุนันท์ปกป้องรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจ ภูธรเมืองอุบลราชธานี พร้อมข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี และก็เจ้าหน้าที่ทหารรหกพันสาม โดยได้รับเกียรติจากท่านพันโทพงเทพเทพธรรมราม ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หก ท่านร้อยเอกเสริฐสุขแสนท่านสิบเอกมนชัยเบ้าทอง เจ้าหน้าที่ทหารทุกท่านทุกนายทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบ อยู่บริเวณภายในที่อำนวยความสะดวกในการ อาจจะเป็นด้านการจราจรหรือว่าด้าน รักษาความปลอดภัย ผู้